สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การใช้และดูแลอุปกรณ์ในการทำงานบ้านกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนอธิบายวิธีการใช้และการดูแลอุปกรณ์ในการทำงานบ้านได้ สอง นักเรียนสามารถใช้และดูแลอุปกรณ์ในการทำงานบ้านได้ สาม นักเรียนเห็นคุณค่าของการใช้และการดูแลอุปกรณ์ในการทำงานบ้าน วันนี้ครูมีเกมมาให้นักเรียนลองเล่น เป็นการทายคำจากภาพว่าเป็นอุปกรณ์ทำงานบ้านชนิดใด นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย ใช่แล้ว มันคือไม้กวาด แล้วภาพนี้ล่ะคะ คืออุปกรณ์ชนิดใดเอ่ย ไม้ถูพื้นนั่นเอง ตอบถูกกันใช่ไหมคะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดบ้านทั่วๆไป ที่เรารู้จักและคุ้นเคย ได้แก่ ไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดหยากไย่ ไม้ถูพื้น ที่ตักผง ผ้าขนหนูสำหรับเช็ดทำความสะอาด เรามารู้จักลักษณะการใช้งาน อุปกรณ์ทำงานบ้านกันค่ะ ไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดดอกหญ้า ใช้กวาดฝุ่นละออง หรือเศษขยะชิ้นเล็กๆบนพื้นที่แห้ง เช่น พื้นไม้ธรรมดา พื้นซีเมนต์เรียบๆ พื้นหินอ่อน วิธีการดูแลไม้กวาดดอกหญ้า ให้เรากำจัดฝุ่นออก แขวน หรืออาจพิงฝาผนัง โดยเอาด้ามลง ถ้าไม้กวาดดอกหญ้าเปียกชื้น ควรนำไปผึ่งแดดให้แห้ง ไม้กวาดหยากไย่ ไม้กวาดหยากไย่หรือไม้กวาดเสี้ยนตาล เหมาะสำหรับกวาดฝาผนังที่มีความสูง หรือกวาดหยากไย่บนเพดาน วิธีการดูแลรักษาไม้กวาดหยากไย่ เราควรกำจัดหยากไย่ออกจากไม้กวาดให้หมด แล้วนำไปเก็บ โดยวางด้ามลงตั้งพิงกับฝาผนัง หรือวางราบกับพื้นให้ชิดฝาผนัง ไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้น เป็นอุปกรณ์ใช้ถูพื้นที่มีพื้นที่กว้างๆ ที่ไม่มีซอกมุม การดูแลรักษาไม้ถูพื้น ให้เราสะบัดฝุ่นละอองออก หากเปียกชื้น ควรผึ่งให้แห้งก่อนนำไปเก็บ ที่ตักผง ที่ตักผงใช้สำหรับตักเศษฝุ่นผงและเศษขยะทั่วไป การดูแลรักษาที่ตักผง ควรล้างให้สะอาด ผึ่งลมให้แห้ง แล้วนำไปเก็บเข้าที่ ผ้าขนหนู วิธีใช้ผ้าขนหนู ให้นำไปชุบน้ำบิดหมาด ใช้ถูพื้น เช็ดประตู หน้าต่าง หรืออุปกรณ์ที่เราต้องการทำความสะอาด วิธีการดูแลรักษาผ้าขนหนู ควรล้างทำความสะอาด ผึ่งลมให้แห้ง แล้วนำไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย หลังจากที่เราได้รู้จักวิธีการใช้ และการดูแลอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านกันไปแล้ว นักเรียนคิดว่าการดูแลอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านมีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์ของการดูแลอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านมีดังนี้ หนึ่ง ยืดอายุการใช้งาน สอง มีอุปกรณ์ไว้ใช้ได้ยาวนาน สาม รู้จักวิธีดูแลรักษาอุปกรณ์ สี่ ประหยัดค่าใช้จ่าย การทำความสะอาดบ้านควรใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงาน และใช้อย่างถูกวิธี พร้อมเก็บบำรุงรักษาอย่างถูกต้องหลังการใช้งานทุกครั้ง จะช่วยให้อุปกรณ์ทำความสะอาดเหล่านั้นมีอายุการใช้งานได้นาน ให้นักเรียนเขียนวิธีการใช้งาน และการดูแลรักษาอุปกรณ์ในการทำงานบ้าน ลงในใบงานที่สองนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวน และทำใบงานที่สองให้เรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย